สวัสดีครับ วันนี้เรามาเที่ยวกันที่ดูบัวคาเฟ่นครปฐมนะคะอุ้ยมีเป็ดน้อยด้วย ตอนนี้เราอยู่กันบนทางเดินนะครับอุ๊ยได้ยินเสียงเป็ดเดี๋ยวเราจะไปตามหา oppabrave กันว่าอยู่ตรงไหน ไม่รู้ oppabrave ของเราไปแอบอยู่ตรงไหนของดูบัวคาเฟ่นะครับดูสิ
กลับค่ะแต่เอาไปด้วย
มีอะไรขายเยอะแยะเลย มีลูกโป่งตรงนี้มีอะไรบ้างเนี่ยนี่เป็นสระน้ำตามหา oppabrave ภารกิจของเรา อยู่ตรงนี้หรือเปล่า ตรงนี้มีกระต่ายไหม oppabrave บอกว่าอยู่แถวแถวกระต่าย แสดงว่าไม่ใช่ตรงนี้ อุ๊ย เราเจอตัวอะไรเนี่ย เจอไก่อะ ไก่เป็นขนๆน่ารักจังเลยอะ ดูสิตรงนั้นก็มีดีเป็นแบบขนนุ่มน่ารักอ่ะโอเคเดี๋ยวเราไปกันต่อนะครับเด็กๆระหว่างทางเราก็เจอกับขนมโตเกียวโอ้ยมีไก่เดินด้วยนี่ไงเดินเต็มไปหมดเลยระหว่างทางก็มีห้องน้ำด้วยนะคะอุ้ยมีเกมปาลูกโป่งด้วยอ่ะเด็กๆอืมมีเกมปาลูกโป่งเราไปตามหาโอปป้ากันต่อมีคาเฟ่ตรงนี้เป็นกาแฟนี่ดูบัวอันนี้เป็นร้านอาหารเรามาถึงโซนของน้องแพะแบะแบะบัดดี้แพะแบะแบะเห็นโอปป้าเบะไหมจ๊ะ มีใครเห็นโอปป้าบ้างเอ้าไม่มีใครเห็นเลยเหรอ น้องแพะเห็นโอปป้าไหมตัวนั้นเห็นไหม มีใครเห็นโอปป้าบ้าง oppabrave club น่ะ ไม่เห็นเหรอ โอเคฉันต้องเดินตามหาต่อไป อืม ตรงนี้ก็จะมีเป็น สระน้ำนะคะ เราสามารถข้ามไปได้ นี่เป็นทางเดิน มีจักรยานให้ยืมด้วยนะ แต่ว่าหม่ามี ไม่ได้เอาจักรยานมา เพราะเมื่อกี้มันหมด ไปกันต่อ เอ๊ะ กระต่ายอยู่ตรงไหนนะ ไม่ได้มานานมากเลยอ่ะเพื่อนๆ ก่อนที่เราจะเจอกระต่าย อุ๊ย ตรงนี้ทำไมมัน ต้นนี้ต้นอะไรอะ เหมือนมีหมอกฟุ้งๆอยู่เลยอ่ะ สวยอ่ะ ดูสิ บรรยากาศก็ดี อุ๊ย เจอใครเนี่ย สวัสดีคุณกวาง คุณกวางทานอะไรอยู่ครับ คุณกวางครับ ทานอะไรอยู่ครับ เห็น oppabrave ไหมครับ เอ้า ทำไมทำเสียงอย่างนี้ใส่ฉันล่ะ กินอาหารอยู่ไม่ควรเลยรบกวนเราจ้า ไปกันต่อ ตอนนี้เรากำลังเดินที่ทาง อุ๊ย เจออะไรปลาเหรอ นี่มีปลาด้วย ปลาครับ ปลาปลาพูดเพราะ ปลาครับ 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 ไปกันต่อครับ ภารกิจของเราตามหา บ้านกระต่าย เพราะว่า oppabrave บอกว่า อยู่ที่นั่นนะครับ เหมือนจะเจอแล้วนะ ตรงนี้ใช่บ้านกระต่ายไหมนะ นี่ไง บ้านกระตุย บ้านกระตุย อุ๊ย โอ้ มีปลา นี่เหมือนจะเป็นปลา ปลาอะไร ปลาสวาย ภารกิจของเราตามหา oppabrave นะครับ เรามาถึงที่บ้านของกระต่ายแล้วนะครับ โอเค แล้วเราก็ โอ้เจอแล้ว โอ้ my god เจอโอปป้าของเราแล้ว ภารกิจสำเร็จ เย้ เจอโอปป้าแล้ว นี่คือคลิปตามหา oppabrave ที่ดูบัวคาเฟ่ เป็นไงครับจะได้จับน้องกระต่ายไหมครับ
ได้ไม่ได้จับ วันนี้ต้องจับ นี่ไงตัวนี้มันขัน
ตัวนี้น่ารักมากเลย
ถ่ายมัน อันนี้ถ่ายตัวคันหน่อยถ่ายตัวคัน
ไหน อ๋อกระตุยกำลังคันตัวนี้กำลังหลับอยู่
จ๊ะเอ๋
ตัวนี้หลับอยู่
มันจะจับง่ายใช่ไหมถ้ามันหลับ
อืม
ขอจับนิดนึง เฮ้ยอันนี้จับตัวนู้น อันนี้ไม่ได้มีอาหารใช่ไหม มี
<laughs>
ไม่ไม่มีอาหาร
ไม่มีอาหาร
เอ้ยมีไม่จับหัวอันนี้เราจับ จับได้ไง
อืม น่ารักอะ
ตัวนี้เอ้ย อันนี้ต้องทำอันนี้แล้วมันก็แล้วมันก็วิ่งหนีแล้วมันจะตามไหมลองทำ ไปลอง อันนี้ต้องทำ
ทำยังไงครับไหนสาธิตให้ดูหน่อย
ลองทำ อันนี้ก็ทำแล้วมันก็วิ่งหนีไปแล้วมันก็จะตาม
จริงเหรอ
อันนี้ลองอันนี้ลองทำตัวนี้ตัวนี้
ไหนเบสถ่ายรูปคู่กับกระต่ายสิ
เอ้ย
ยังไม่ได้ถ่ายเลย
เฮ้ยมันไม่หาเมื่อกี้
อ้าวปะจุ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  ปะจุปะจุ
ตัวนี้ด้วยตัวนี้ตัวนี้
สองเก้า น่ารักสุดๆ
เอ้ยอุ้มตัวนี้ เดี๋ยวอุ้มตัวนี้อุ้มอุ้มอุ้ม
เขาไม่ให้อุ้มนี่
เอาตัวไหนดี
ตัวนี้ไงตัวนี้ไงนี่เหรอ
ตัว
ตัวนี้หลับอยู่
เดี๋ยว
หลับอยู่ป่ะครับ
นอนเล่นอยู่
นอนเล่นอยู่แล้วครับ เฮ้ยตัวนี้น่ารักหูตั้งมากเลย
เหมือนตัว
โอ้หูจีหูตั้งอ่ะน่ารักอ่ะ
มาใกล้ๆหน่อย
ยังไงยังไงมันไงตัวเล็กนิดเดียว
นี่นี่เอามีเอามีถ่ายใกล้ๆมาหน่อย
ตัวเล็กนิดเดียว
ที่อะไรให้ถ่าย
ชื่ออะไรให้ทายชื่ออะไรอ่ะน้องหูตั้ง ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่น้องหูตั้งอ่ะแต่หูน่ารักอ่ะ
ที่ใหญ่กัน
ดอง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 
ไม่มันไปวิ่งหนีละ
วิ่งหนีอ่ะ
จะไปหา เอ้ยเอาตัวไหนดี
ตัวไหนดิ
ตัวนี้ น่ารัก
กินอยู่น้องกินอยู่
ตัวนี้มันน่ารัก จะไปหา
โอเคภารกิจของมามีสำเร็จแล้วนะตามหาโอปป้าเบบเจอแล้วนะจ๊ะ
ป๊าป๊า
เดี๋ยวโอปป้าเบบก็จะพาไปเที่ยวใช่ไหมครับ โอเค
เอ๊ะเอ๊ะ
อ้าวโอปป้าเบบกลัวกระต่ายซะเลย
โอ้ my god โอ้ my god เลย เอ้ เออเออเออไม่เอา
อะไรกันเนี่ย oppabrave ของเรากลัวกระต่ายน้อยเหรอเนี่ย
เดี๋ยว อืม เจ็ดสี่ เอาตัวนี้ไหม เออเออ เออ ไอ้กระต่ายน้อยมาก
สวัสดีครับ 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 ไหนสวัสดีเป็นไหมครับ
ไม่กิน
สวัสดีครับ
ไอ้
สวัสดีครับ
เอา
สวัสดีครับ
แม่เลียแมวเลีย
<laughs> สวัสดีครับเอาลองลองลอง
เฮ้ยอ่ะ
เอามือเลอะเลย
นี่นี่นี่ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สนุกไหมครับ
ไม่ต้องสวัสดีค่ะสิเพราะ
โอเค
พ่อมีเป็นผู้หญิงไงนี่เลย
สวัสดีค่ะ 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 คุณกระต่ายน้อย คุณกระต่ายน้อยดัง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 
อืมอะไรเลย
เอาสวัสดีครับ มานี่เลยครับ มานี่เลยครับ
นี่นี่
เอามานี่เลยครับ เอามานี่เลยครับ <laughs> โอเค งั้นจบคลิปนี้ก่อนนะ บ๊ายบาย
คือกรี๊ดมาก
บ๊ายบายนะครับ
คือจับกระต่ายนี่มันคือกรี๊ดมาก
กรีดมา โอเค
กรี๊ดมาก ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะ บ๊ายบายตุ้ง